ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ไอนะคะ วันนี้ไอมีของใหม่จาก Sunsilk มา REVIW ให้ดูกันค่ะ ทุกคนน่าจะรู้จักแบรนด์ Sunsilk กันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยก็ใช้มาตั้งแต่เรายังเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นน้อยเลยนะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ เขาปรับโฉมใหม่ ปรับสูตรใหม่ออกมาใหม่สวยงามน่าใช้กว่าเดิมไปอีก นี่คือสิ่งที่เขาส่งมาให้นะคะ แค่ถุงผ้าก็มีความน่าใช้แล้ว และนี่ค่ะ เขาเขียนว่าเป็น SUNSILK natural เพราะว่าของใหม่ที่ออกมาเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติมากๆ ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยทำมาจากธรรมชาติหมดเลย มีความน่าใช้เพิ่มขึ้น สอง ระดับเลยนะคะ โดยเฉพาะแพ็กเกจค่ะ มาดูมายนโฉมไปพร้อมกันเลยค่ะ นี่เลย นี่คือแชมพูสูตรใหม่ทั้ง สาม สูตรนะคะ มีความสวยงามมากๆ มีเป็นขวดสีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีส้ม ซึ่งทุกสีเนี่ยมีความเป็นแบบพาสเทลพาสเทลน่ารักน่ารัก แลดูพรีเมียมเพิ่มขึ้นมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไปทีละสูตรดีกว่าค่ะว่าแต่ละสูตรเนี่ยเขาใช้ส่วนผสมอะไรกันบ้าง เริ่มจากสูตรแรกนะคะ นี่คือสูตร Coconut Hydration ค่ะ เขาเขียนไว้ว่า soft and lightweight bouncy hair เพื่อผมนุ่มชุ่มชื้นมี volume และส่วนผสมเขาคืออะไรคืออะไรคืออะไรคือ coconut แปลว่ามะอะไรมะพร้าวนะคะ มีมะพร้าวเป็นส่วนผสม ซึ่งในนี้ก็จะมีทั้งแร่ธาตุแล้วก็วิตามินต่างๆ ที่ช่วยบำรุงผมเรา กลิ่นของนี้ก็จะมีความเป็นแบบ coconut นิดนึง แต่ว่าไม่ใช่ coconut ที่เข้มข้นมาก คือปกติ coconut เนี่ยมันจะมีความแบบอีกนิดนึงก็จะเลี่ยนแล้วใช่ปะแต่เนี้ยมันไม่ได้หวานซะหมดทีเดียว มีความแบบ จะว่าเปรี้ยวก็ไม่ใช่ แต่มันมีความ light light เบาๆ ดูแบบ ดูแบบ light อะค่ะทุกคน เป็น coconut ที่มีความแบบ tropical มีความ aloha มากขึ้นนะคะ สูตรต่อมาคือสูตรสีเขียวนะคะ คือสูตร green tea and lemon detox นั่นเอง อันนี้เนี่ยเพื่อ fresh and full of life hair นะคะ ให้ผมของเราเนี่ยเด้งเบาสบายสลวยแต่โคนจรดปลายนั่นเอง ส่วนผสมของเขาก็จะมีเป็น green tea ค่ะ ซึ่งนี้ก็เอามาจากแถบเอเชียของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าเรามีชิเมโจไตส่วนเลมอนหรือว่าเลมอนเนี่ยนะคะ ก็มาจากแถบอิตาลี ซึ่งเขาก็จะมี essential oil ซึ่งจะช่วยบำรุงผมเราไปด้วยนะคะ ในส่วนของกลิ่นพูดเลยว่าไอชอบกลิ่นนี้มาก มันเป็นกลิ่นหอมที่แบบ fresh สุดๆ ไปเลยอะค่ะ มัน fresh แบบ fresh มากแบบกลิ่นแบบเลมอนเลมอนสีเหลือง คือเป็นสีเหลือง สีเขียว สีสดใส คือแบบใช้แล้วแบบเหมือนมีเลมอนผุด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 มาตรงข้างๆเราเต็มไปหมดเลยค่ะ
หอมมากจริงๆค่ะ
สุดท้ายสีส้มๆ นมนมครีมครีมนะคะ อันนี้คือเป็นสูตรที่ชื่อว่า Almond and Honey Anti Breakage ค่ะ เพื่อ healthy look and strong hair ค่ะ ใครที่มีผมเสียชอบทำสีชอบทำเคมีจนผมมันแบบมีความกระด้างไปหมด ใช้สูตรนี้เนี่ยผมก็จะมีความนุ่มลื่นมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับกลิ่นของอันนี้เนี่ยมีความ honey มากๆเลยค่ะ คือไอ้อะจับกลิ่นอัลมอนด์ไม่ค่อยได้นะ มีอัลมอนด์ไปปลายๆแต่ว่ากลิ่นหลักๆจะเป็นกลิ่น honey แต่ก็มีอัลมอนด์ด้วย รู้สึกก็เหมือนเป็นวินนี่เดอะพูเลยอะคือแบบกลิ่น honey ชัดเจนมากๆกลิ่นหอมมาก สีของเขาก็มีความ honey มากค่ะคุณ เหมือนเอา นี่มาสระผมอะไรยังไงอย่างนั้นเลยอะซึ่งอัลมอนด์ที่อยู่นี้เนี่ยไม่ใช่เป็นอัลมอนด์ธรรมดาธรรมดานะคะ เป็นอัลมอนด์ที่มาจากแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาค่ะ
แอลมอนด์นั่นแหละค่ะ ออกเสียงแรดๆว่าแอลมอนด์
และน้ำผึ้งมีความหายากกว่าอัลมอนด์อีกค่ะ เพราะว่าเป็นน้ำผึ้งอาคาเซีย ซึ่งมาจากประเทศฝรั่งเศส เก็บได้แค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นสำหรับปีนี้เนี่ยก็ถูกเก็บมาทำแชมพูเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะมีคุณค่าต่างๆ ซึ่งช่วยบำรุงเส้นผมของเรานั่นเอง จุดเด่นที่ว่าเด่นที่สุดของ Sunsilk Natural ที่ออกมาใหม่นะคะก็คือว่าเนื้อแชมพูทุกอันเป็นเนื้อใสหมดเลย ปกติแชมพูก็จะเป็นเนื้อขุ่นๆ เหมือนนมนมหน่อยกับเป็นเนื้อใสๆใช่ปะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยทั้ง สาม สูตรเป็นเนื้อใสหมดเลยค่ะคุณ สูตร coconut ก็จะมีความเป็นสีใสที่อมฟ้าๆหน่อย สูตร green tea and lemon ก็จะเป็นใสแบบใสปิ้งเลย ส่วน almond and honey ก็จะมีความใสที่เป็นใสปนเหลืองๆทองๆหน่อยเหมือน honey นั่นเองค่ะ และความใสมันดียังไงใช่ไหมคะ ความดีของมันก็คือว่าเราอยู่ในประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศในแถบร้อนชื้น ซึ่งผมของเราเนี่ยจะมีความหนักแล้วก็ความเหนียวระหว่างวันได้มาก ถ้าสมมติว่าเราใช้แชมพูที่มันมีความหนักๆหนาๆแน่นๆปุ๊บอะระหว่างวันมีความผมมันมีความหัวเหนียวแน่นอน แต่พอเป็นเจลใส่ปุ๊บอะผมเราล้างเสร็จมันจะมีความเบาสบายหัวนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าไอก็ต้องได้ลองใช้แล้วนะคะ ซึ่งสูตรที่มีความโปรดปรานมากที่สุดให้ทายว่าคือสูตรไหน
ดูจากการแต่งกายก็คงจะไม่รู้หรอกค่ะว่าชอบอะไรมากที่สุด
นี่เลยค่ะ สูตร Green Tea and Lemon นะคะ เป็นสูตรที่มีความชอบมากที่สุด หนึ่ง เพราะกลิ่นหอมของเขา ไอชอบกลิ่นมันมาก มันมีความสดชื่นแจ่มใสจริงๆอะพอสระตอนเช้ารู้สึกว่าแบบ
วันนี้สีชมพูแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ
และมันก็เป็นสูตรดีท็อกซ์มันก็จะช่วยผมของเราและมีความเบาสบายมากยิ่งขึ้น ผมของไอเป็นผมที่เส้นค่อนข้างหนามาก แล้วมันก็จะมีความหนัก ถ้าสมมติใช้ได้หนาๆหนักๆมันก็จะแบบมีความหนักหัวนะคะ ซึ่งนี้ก็จะทำให้ผมของเราอะเบาสบาย แล้วก็ตามชื่อของเขาเลยค่ะ เขาช่วยดีท็อกซ์ผมของเราด้วย ก็เลยชอบสูตรนี้เป็นพิเศษค่ะ แหมไม่ต้องบอกก็รู้นะคะ แต่งตัวมาซะขนาดนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้เนี่ยมีวางขายแล้วนะคะทุกคน ทุกคนสามารถไปหาซื้อมาใช้ได้แล้วนะคะ
มีขายว่าทุกที่อะทุกที่ที่มีขายแชมพูมีขาย Sunsilk Natural แน่นอนนะคะ เพราะเป็น Sunsilk นั่นเอง
ยังไงก็ไปลองหามาดูใช้กันได้นะคะสำหรับวันนี้ไอก็มา REVIW ทุกเมียที่นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย